มีท่านผู้ชมถามมาว่า ผมคาใจเรื่องชีวิตหลังความตายมีจริงไหม ถ้าตายแล้วรู้สึกอย่างไร จะเกิดหรือสูญครับ ดวงจิตของเราจะออกจากร่างไหมอย่างไรครับ คุณโยม เลิกสงสัยได้แล้ว ตายแล้วไม่สูญ การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง มีคนก็ทดลองอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ได้ข้อสรุปจบแล้ว มันไม่ใช่ความเชื่อแล้วนะ มีคุณหมอท่านหนึ่งชื่อคุณหมอเอียนสตีเวนสัน เป็นชาวแคนาดา สงสัยเรื่องนี้มาทำวิจัยที่อเมริกาเนี่ย สี่สิบเจ็ด ปี พิสูจน์ตามหลักการทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ เจอคนที่ระลึกชาติได้จริงๆเนี่ย สามพัน กว่าราย จนกระทั่งชาวอเมริกันที่ศาสนาเขาบอกว่าตายแล้วสูญไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด แต่คนอเมริกาส่วนใหญ่เชื่อว่ามีการเวียนว่ายตายเกิด เพราะหลักฐานมันชัดมากเลย แล้วไม่ใช่คนนี้คนเดียวนะ มีท่านอื่นวิจัยอีก แต่คุณหมอเอียนสตีเวนสันเนี่ยวิจัยมากที่สุด ถ้าอยากรู้รายละเอียดไป search Google ดูก็ได้เนี่ย งั้นเลิกสงสัยได้ ตายแล้วไม่สูญ เวียนว่ายตายเกิดมีจริงแน่นอน บุญบาปมีจริงแน่นอน เราควรจะใช้เวลาของเราในการทำความดีเต็มที่ ตายแล้วเนี่ย จิตของเราก็จะถอดออกจากร่าง แล้วไปเกิดในภพภูมิใหม่ตามแรงบุญแรงบาปที่ทำเอาไว้ ทำดีไปสวรรค์ ทำบาปตกนรกบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์บ้าง เป็นเปรตบ้าง อสุรกายบ้าง หรือบางทีก็กลับมาเกิดเป็นคนใหม่บ้าง มีหลายรูปแบบ เจริญพร